ครับตื่นตาตื่นใจกับไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์ครับนี่ โอ้นี่ครับอยู่ในงาน <coughs> Carnival Festival ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ ว้าวนี่ว้าวไหมครับ ว้าวมากเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ ไดโนเสาร์นะครับ ว้าวครับนี่ว้าวครับ โอ้บรรยากาศ เหมือนจริงมากครับ ว้าวว้าวเลยนะครับว้าวเลยครับ ไดโนเสาร์นะครับ ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ นี่